บรรยากาศยามบ่ายๆครับสวนหมานโคโลคาเซีย ก่อนไปทำงานวันนี้ขอสักวิดีโอนะครับ ในใจก็ชอบมากเลยไวลาวา สูงฟอร์มเด่น นี่สวยๆเลยครับ ฟินมาก ยิ่งช่วง 5-6 โมงเย็นนี่ยิ่งฟิน อันนี้รีบต้องไปทำงานเดี๋ยวต้องถ่ายแค่นี้ก่อน สนใจแวะชมโคโลคาเซียนะครับส่วนโคโลคาเซียอยู่แถวบางปูนะครับปากซอยลำบางผีครับผม ซอยคลองตะเคียนคลองลำบางผีครับ มาไม่ถูกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบอกพิกัดนะ มีต้นเล็กๆราคาหลักร้อยหลักพันนะครับผม ให้เลือกชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีประมาณ30สายพันธุ์ อันนี้บรรดาต้นแม่ นี่